สาธุสาธุ
ถ้าไม่ตัดตอถ้าไม่ตัดให้เป็นตอเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาผูกอีกไง
โอ้โหสีชัดเจ๋วเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล นะครับอีกครั้งครับวันนี้ พา เอฟ ซี มาขอเลขกับ คนผูกคอตายอีกครั้งนะครับวันนี้ อยู่ในป่าเลยครับกลางป่าช้าเลย เป็นมายังไงครับ
ท้ายหมู่บ้าน
ท้ายหมู่บ้านคุณพี่เขา ทำไมถึงมาผูกคอตายนะครับ
เขากลับมาจะคุยสาวครับ
ไปคุยสาวไปเล่นสาวกี่ปีแล้วพี่
เขาไปเล่นสาวมาบ้านกอครับ โอ้ยมันก็ หลายปีแล้วตอนผม อายุ ยัง สิบ แปดสิบเก้าปีนะมั้งยังไม่ถึงยี่สิบหรอกผมอะ
อืม นี่มันหมายถึงว่ามัน เขาเดินหากันตั้งแต่สี่ทุ่มใช่ไหม
ครับครับตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าแล้วครับไม่เห็นตีหนึ่งครับ
มาเห็นตีหนึ่ง
ไม่เห็นตีหนึ่ง
พี่ชาติถ้าเป็นอายุก็ประมาณ น่าจะหกสิบเท่าจานบ่
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ห้าสิบห้า ห้าสิบนิดนี่แหละ
ห้าสิบนิดๆตายแต่เป็นหนุ่มบ่
ครับผม ก็หลายปีขนาด ห้า ประมาณห้า ห้าสิบสามห้าสิบสี่นี่ครับ
อืม ตัวนี้เป็นต้นอ่ะเดี๋ยวรอ อาจารย์ทำพิธีก่อน สาธุสาธุเด้อ บ้านเรานี่ทำไมคนผูกคอตายเยอะแท้ หกเจ็ดศพแล้วนี่นะ นี่นะครับเป็นตอมะขามบ่ ตอมะขาม
ช่วง ช่วงที่ว่าเขาตายเนี่ยอายุประมาณ แค่ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะเขาน่ะ
โอ้ย นี่
อายุประมาณสิบหกเจ็ดปีนะ
ไปคุยสาวสาวไม่ชอบบ่
นั่นเลยจากอี ผมไม่ได้ไปวันไปก็ไหนนะ
ตอนที่เขาเสียตายนี่
ผมไม่มา
นี่ ผูกคอต้นมะขาม
ก็ทุกคืนก็ไปนอนกับผมนั่นแหละแต่คืนคืนจะตายเนี่ยไม่ไปนอน
อืม
แต่แต่ว่าคนมาคู่กันไปนอน
อืม
คนไปคู่กันน่ะ
แล้วเดินมายังไงในกลาง มันไกลหมู่บ้านมากเลยเนี่ย
แกวิ่งมาเลยวิ่งมาจากบ้านแกบ้านแกอยู่ตรงไอ้ฟ้าบนเราเข้ามาเนี่ย
อืม
บ้านแก
วิ่งมาเลยเขาว่างั้นน่ะ
ครับ
วิ่งหายมาเลย
ก็ วิ่งหายมาเลย
พ่อแม่เขาเล่าว่าวิ่งมาแล้วก็หายไปเลย
นั่นเลย
โอ้เนาะ อ่ะนะครับเราไม่ได้มาลบหลู่รบกวนพี่ชาติเด้อ แค่มาขอโชคขอลาภแล้วก็เอาเหล้ามาให้ตอนไหน
ตัวนี้
ตอนนั้นน่ะเนาะ
อืม
เป็นต้นมะขามคู่เลยครับเนี่ย รอ ต้องพอหมอเราลูบแป้งกัน เอาละเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเลขขึ้น
ในในทูบล่ะ
นุ่นอยู่ในนั่นไหมอยู่ในขันห้านั่นแหละ อ่ะนะครับเราไม่ได้มาลบหลู่รบกวน เราเอาเหล้านะครับน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วก็ มาทั้งทีนะ ได้ยินข่าวว่า คงจะไม่มีใครมาเลี้ยงดอกอยู่กลางป่าขนาดนี้เนาะ
ครับ
ก็ถือโอกาสนะได้มาเลี้ยงดูปูพัก พี่ชาติแล้วกันเนาะเอาเหล้าชอบกินเหล้าไหม
กินดิ
กินอยู่เนาะเอาเหล้ามาให้ไหใหญ่หนึ่งเลยพี่เด้อ แต่ยังไงก็ ให้เลข ทูบหรือว่าเลขขึ้นตรง ตอที่พี่ผูกคอ ให้ขึ้นเลขชัดๆนะครับ ให้ขึ้นเลขชัดๆเลยเด้อพี่เด้อ เที่ยวหน้าถ้าเขายิก ผมจะเอาเหล่ามาให้ยิกหายใหญ่หนึ่ง
อืมกินเหล้ากินยา กินเหล้ากินยา
ตรงนี้เป็นตอมะขามทุกที่ที่มีคนผูกคอตาย เขาจะตัดตอทิ้ง มันเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยวเราถามพ่อหมอดูมันเป็นยังไงครับถึงต้องตัดตอทิ้งครับ
โอ้มีเคสของเขาครับ เขาแบบว่า ถ้าถ้าไม่ตัดโตถ้าไม่ตัดให้เป็นโตเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาผูกอีกไงล่ะ
อืม
เขาถึงตัดตัด ตัดไปแต่ต้นลมไง
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนมาผูกไง
อืม
คนต่อไปก็เดี๋ยวทูนแล้วก็มา
มาผูกอีก
ครับ เขาถึงตัดให้ตัดทิ้ง
อืม
ตัดแล้วจะเอาไปทำไมก็ได้แต่คนโบราณจริงให้เอาไปถวายวัด โบราณจริง
ตัดกระทิ้งไว้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรตัดก็ทิ้งไว้ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าเขาเขาเขาไม่อยากให้ให้คนอื่นมาเห็นไงล่ะ
อืม
ถ้ามาเห็นปุ๊บไอ้คนอื่นไอ้คนอื่นเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าคนในนี่เขารู้
อืมคนที่อยู่ในเหตุการณ์บางคนที่รู้ว่ามามีใครมาผูกคอตรงนี้บ้างเขาจะได้รู้เนาะ
คน เออ นั่นแหละ ครับผม
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็เคยเดินมาหาเฮ็ดแถวนี้แหละหาหน่อไม้ก่อนนี่ผมก็ยังเคยหาเลยนี่
นั่นแหละแต่ แต่ว่าแกแกคนต่างถิ่นไม่รู้หรอก
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ก็ ก็ดูในแถวไอ้ที่ผมเล่าแกที่บอกตกน้ำตาย
อืม
คนต่างถิ่นเขาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรตรงไหนถึง
ไม่รู้หรอกมีแต่พวกเราได้รู้อืม ตรงนี้
ถึงถึงมาทำให้เขาเห็นได้ เขาก็คิดว่าคน
อืมเพราะเขาไม่รู้เนาะ
จริงๆ เขาไม่รู้ถ้าคนรู้นี่
รู้เลยว่าเป็นตะเห่งเนาะ
นั่นเลย
อืม อย่างตรงนี้นะครับผมมาหาหน่อไม้ตรงนี้นะเนี่ยก้อนนี่ก็เคยเข้ามาหาเลยนี่
อืม อืม
หาเฮ็ดแถวนี้แหละครับนี่ ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
จนเอ่อ ได้มามีโอกาสได้ คุกคีกับหมอผีเรานี่แหละถึงรู้ว่าตรงนั้นมีคนผูกคอตายจักกี่คนเข้าไปนี่แม่เฒ่าก็ไม่เคยเล่าให้ฟังดอก นะเอ้า เลขที่รูปขึ้นไหม เห็นไหมอาจารย์
เอ๊ะต้องขยายดู
รูปให้ทั่วรูปให้ทั่ว เพื่อเลขขึ้นเด้อครับเด้อชัดๆ โอ้โหสีชัดเจ๋วเลยชุดกันชุดกันชุดกันโอ้โหสี่แปด
มาแล้วเหรอ เห็นได้เลย
โอ้โหสี่แปดชัดเลย
พอรูปเห็นได้เลย
โอ้โหขึ้นเลยพี่
เห็นได้
ว้ายชัดเจ๋วเลยเดี๋ยว เห็นไหมครับเนี่ยแปดทาง นี่แปดเห็นไหมนั่น
อืมอืม
อืม เห็นไหมเลขแปดเนี่ยขาวๆนั่น นี่น่ะ
นี่เลย
เออนี่แปดแดงขาวๆเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้ มองเห็นแปดสี่ เอาละหนุนในสี่ครับนุ่น หนุนเลขสี่นั่น พี่เห็นเป็นตัวไหน
ไหน
โอ้โห แปดตัวเริ่มเลย ขึ้นเลยครับอือสุดยอด แปดสี่ห่างกันไปหน่อย มองอย่างนี้เห็นเลยแปดสี่ เอาลองมองดูว่าจะเห็นตัวไหนอีก
อืมสูบยานี่ยา
ดูมาแปดสี่เลยนะ ชัดแจ๋วเลย
นี่มันเลขเจ็ดอีกแล้วเนี่ย
เจ็ดอีกบ่
อืม เจ็ดอีก
แปดสี่เห็นไหมครับนี่ โอ้ยชัดแจ๋วเลยแต่อยู่ห่างกัน
ห่างกันเลย
อยู่ห่างกัน แปดกับสี่อยู่ห่างกัน โอ้ขึ้นชัดแจ๋วเลยครับนี่แปดสี่ยังเห็นอยู่เลยครับนั่น นี่เราจะซูมให้ดูสี่แล้วเด้อนี่เลขสี่นี่ นี่เลขสี่ นี่เลขแปด แปดสี่ นี่แปดเก้าบอกขึ้นไหมเนี่ย
มีแปดเก้าเลยเลย
อืม เอาดูนะครับเด้อ ตาใครตามันนะครับแต่เราเห็นแปดสี่ชัดแจ๋วได้รูปทีเดียวขึ้นเลยปุ๊บเลย เลขทูบเลขอะไรอาจารย์
เจ็ดครับ
เจ็ด
เจ็ดมานำเลยครับ
ทูบเจ็ด มันมีอาถรรพ์ไม่มีอะไรไม่มีเคยไป เข้าพ่อแม่ไปบอกพ่อแม่อยากหิวนู่นหิวนี่ไหม แต่ชาตินี่
ไม่ไม่เคยมีใครเล่านะ
ไม่เคยมีใครเล่าเนาะ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มา
เนาะ
คุกคีกับเขา พูดง่ายๆ ถ้าเรามาก็อาจจะรู้มั่งอ่ะ แต่เรามานะ
ถ่ายชัดๆท่านก่อน ตรวจเด้อ โอ้แต่แปดสี่นี่ชัดเจ๋วเลย
แปดสี่
อืม
มีแปดเก้าเลยเหรอ
แปดเก้าข้างๆกันเลยนะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเก้านะ
อืม
แปดเก้าแปดศูนย์นี่แหละ นี่ก็หกแปดแล้วนะ เลขทูบเจ็ด
อืมไม่ใช่มันนะ ตรงไหม
เอาแล้ว เมื่อกี้เราดูข้างบนตัว แปดสี่นะครับเด้อ
เออจุดเราจุดยาว
ตัวนี้เลขทูบมีเจ็ดน่าจะเป็นสี่นะครับตัวนี้ มีโอกาสที่จะเป็นสี่ได้สูง แปดสี่จะชัดเลยนะแปดอยู่อยู่ใต้กล้องสี่อยู่บนหัวนั่นน่ะ โอ้ชัดมากเลยเนี่ย วิ่งมาผูกคอตาย วิ่งมาเขารู้เนาะว่าวิ่งมาแต่ว่า เขาคงจะคิดว่าเออหายไปไหนนานเนาะวิ่งมาแล้วก็หายไปเลยใช่ไหม ก็เลยมาตามหากัน
อืม
ตอนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่า มาเห็น เกือบตีหนึ่งตีหนึ่งนู่นน่ะ
ห้อยลิ้นจุกปากอยู่เลยเนาะ
อืม
สี่ไหม
สี่นั่นเลย
สี่จริงๆนะ สี่จริงๆอย่าบอกนะตัวที่สามเป็นแปดนี่มีเฮเลยนะนี่
เจ็ดสี่แปดนี่
ว้าย ตรงก็เลข ที่รูปแป้งนี่แหละ
มันขึ้นมานี่
เอาดู
บังเปล่า
แปดสวะ
หัวมันมันคือยัง
กลมๆเนาะ
นั่นดิ
แปด แปดตรงเป๊ะเลยน่ะ
เจ็ดสี่แปดนี่
อะไรเนาะลูก อะไรลูกพี่
มัน
มันเป็นเลขอะไร
มัน มันไม่โผล่
ยังไม่โผล่เลย
ก็เออ โอ้มันคล้ายๆสี่นะคล้ายๆสี่อ่ะ
สี่ป่ะ โอ้ สี่สี่เป็นแปดเลย
เออ
ไม่ใช่แล้ว แปดจริงๆ
เห็นไหม เออ ข้างล่างมันน่ะ
เลขอะไรจัน
จะแปดยังแกว่าหรือเปล่านะ
เออ เลขอะไร แปดหรือสี่
โอ้ยสี
สี่โอ
สี่สี่เลยโอ้
้สี่สี่
หวยผมไม่ได้สี่สี่อ่ะ
สี่สี่อีกแล้วครับ
เจ็ดสี่สี่อ่ะ
เจ็ดสี่สี่เด้อครับนี่
หวยผมไม่ได้เจ็ดสี่
อืม
ผมตามมาหลายงวดแล้ว
เอาละ
ผมตามมา เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่นะครับเด้อพี่ชาติ เอ่อผูกคอเสียชีวิตตรงนี้ประมาณสี่สิบปีที่แล้วนะให้เรามาแล้วนะครับหลังจากที่เอาเหล้า
ครับผม
มาเส้นมาไหว้ก่อนที่เราจะยกขันห้าขอเข้ามาพูดผีปีศาจทุกผู้ทุกตนนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้อง นะขอเข้ามาทุกท่านเด้อครับเด้อเรามาขอกับ พี่ชาติเท่านั้นนะครับเด้อ
อืม
นะก็มากินเหล้าด้วยกันก็ได้ครับรู้ชื่อก็ดีไม่ดูชื่อก็ดีนะครับเด้อให้พี่ชาติเรียกมากินทุกผู้ทุกคนอ่ะนะครับก็ขอบคุณพี่ชาติมากเลยครับเด้อที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งนี้
เออมากินด้วยกัน
เจ็ดสี่สี่แล้วก็เลขข้างบน ยังไม่หายนะนั่น
แปดทีไหม
แปดสี่ยังอยู่ครับแปดสี่ชัดเลยอ่ะนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูว่าแปดสี่จริงไหม นี่ฮะเลขแปดนี่เห็นไหม
อืม
แปด แปดจะชัดเลยนี่แปด นี่แปดนะนี่แปด แปด นี่สี่นี่ เห็นนางทูบไหมนี่สี่ แปดสี่นี่แปดสี่ ผมมาตัวนี้คือเก้าหรือศูนย์ไม่รู้นี่ใกล้ๆแปดนี่ นี่ ศูนย์แปดศูนย์ สี่สี่แปดศูนย์นี่ อยู่นี่แหละ เอา เห็นไหมครับยิงยิงชัดเลยขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับชัดเจ๋วเลยทุกพี่เลย แปดสี่